สวัสดีค่ะ วิกฤตการศึกษาทุกวันนี้ก็น่ากังวลนะคะ เหมือนเรามุ่งแต่เรื่องทักษะทางเทคนิค ป้อนเศรษฐกิจ แต่เรื่องข้างในอย่างคุณธรรม จริยธรรม หรือสุขภาวะทางใจเนี่ย เหมือนจะถูกมองข้ามไปเลยทั้งที่จริง ๆ มันเร่งด่วนมาก
ครับ เป็นประเด็นใหญ่จริง
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะ จากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากที่เขาวิเคราะห์เทียบกันเลยนะคะ ระหว่างสองกระแสปัญญาใหญ่ๆ
ๆ ครับ
คือทฤษฎีการเรียนรู้ของตะวันตกที่เหมือนจะตอบว่าคนเราเรียนรู้ยังไง กับอีกฝั่งคือพุทธธรรม ที่เป็นเหมือนศาสตร์ของการพัฒนามนุษย์ที่มีเป้าหมายชัดเจน คือความดีงามความพ้นทุกข์
ใช่ครับ เป้าหมายหลักๆ ก็คือ พยายามหาจุดร่วม จุดบรรจบ เพื่อให้เราสร้างการศึกษาที่มันพัฒนาคนได้ครบทุกด้านจริง ๆ นะครับ เราจะดูกันตั้งแต่ปรัชญาพื้นฐานเลย กระบวนการเรียนรู้เป็นยังไง แล้วก็เอาไปใช้จริงยังไงได้บ้าง
น่าสนใจค่ะ งั้นเริ่มจากฝั่งตะวันตกก่อนเลยนะคะ กระแสแรกที่คนคุ้นเคยกันดีก็คือพฤติกรรมนิยม
ครับ อันนี้เก่าแก่หน่อย
ใช่ค่ะ เขามองว่าการเรียนรู้คือการเปลี่ยนพฤติกรรมที่เห็นได้ชัดๆ เน้นสิ่งเร้าการตอบสนอง จิตใจข้างในเหมือนเป็นกล่องดำไม่ต้องไปสนใจ
ครับ พวกการวางเงื่อนไขแบบ Pavlov หรือ Skinner ก็อยู่ในกลุ่มนี้ มันก็มีประโยชน์นะครับสำหรับการสอนทักษะพื้นฐานง่ายๆ หรือปรับพฤติกรรมบางอย่าง
แต่ก็มีข้อจำกัด
ใช่ครับ เพราะเป็นการคิดซับซ้อน การเข้าใจความหมายลึกๆ เนี่ย แนวคิดนี้อาจจะไปไม่ถึง และบางทีการเน้นแต่รางวัล การลงโทษภายนอกมากๆ มันอาจจะไปทำลายแรงจูงใจข้างในของคนเรียนได้
อืม พอมายุคต่อมาก็เลยเกิดเป็นปัญญานิยมขึ้นมา
ถูกต้องครับ กระแสนี้หันมาสนใจข้างในกล่องดำนั่นแหละ คือกระบวนการทางความคิด การจำ การแก้ปัญหาต่าง
เขามองว่าความรู้มันจัดเก็บเป็นโครงสร้างในสมองที่เรียกว่าสกีมาเหรอคะ
ๆ ครับ คล้ายๆ แฟ้มข้อมูลในหัวเรา การเรียนรู้ก็คือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแฟ้มข้อมูลพวกนี้ ผู้เรียนก็เลยเหมือนเป็นผู้ประมวลผลข้อมูล information processor
ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่เคยคุยกันว่าสกีมาเนี่ยมันมีส่วนคล้ายกับแนวคิดในพุทธศาสนาด้วย
ครับ น่าทึ่งมาก คือสกีมาที่เป็นโครงสร้างความเข้าใจของเราเนี่ย มันไปคล้ายกับคำว่าสังขารในทางพุทธ ที่หมายถึงสิ่งที่มันปรุงแต่งความคิดเรา หรือคล้ายกับทิฏฐิ คือความเห็น ความเชื่อ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันเป็นตัวกำหนดว่าเราจะรับรู้โลกยังไง ตอบสนองยังไง
อ๋อ เป็นสะพานเชื่อมได้เลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นจุดเชื่อมที่สำคัญมาก
แล้วก็มาถึงกระแสที่ 3 ทฤษฎีสร้างความรู้ด้วยตนเอง หรือ constructivism อันนี้มองว่าผู้เรียนไม่ใช่แค่รับข้อมูลหรือประมวลผล แต่สร้างความรู้ความหมายขึ้นมาเองเลย จากประสบการณ์การลงมือทำ
ถูกต้องครับ จากการปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมกับสังคมด้วย ผู้สอนก็เปลี่ยนบทบาทไปเป็นเหมือนผู้อำนวยความสะดวก facilitator
แต่ถึงกระบวนการจะคล้ายๆการเรียนรู้จากประสบการณ์ในพุทธศาสนา อาจารย์บอกว่าเป้าหมายต่างกัน
ต่างกันชัดเจนครับ คือ constructivism เนี่ย โดยทั่วไปมักจะมองว่าความจริงเป็นสิ่งที่ผู้เรียนสร้างขึ้น มันจึงเป็นความจริงเชิงสัมพัทธ์ relative truth หรือถ้าใช้ศัพท์พุทธก็คือสมมุติสัจจะ ความจริงโดยตกลงกัน แต่เป้าหมายของพุทธศาสนาคือ การใช้ประสบการณ์นี่แหละ เพื่อไปทำความเข้าใจความจริงแท้ ที่มันเป็นสากล ที่เรียกว่าปรมัตถสัจจะ เช่นเรื่องไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา คือรื้อถอนความจริงที่ปรุงแต่งออกไป
ชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้แค่มาดูฝั่งพุทธธรรมบ้าง หัวใจหลักคืออะไรคะ
หัวใจคือไตรสิกขาครับ เป็นระบบการฝึกฝน 3 ด้านที่ต้องทำไปด้วยกัน บูรณาการกันไม่ใช่แยกทำทีละขั้น
มีอะไรบ้างนะคะ
ก็มีศีล คือการฝึกเรื่องพฤติกรรม วินัย การกระทำ การพูดจา ให้มันดีงาม ไม่เบียดเบียน สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ใจ ต่อมาคือ สมาธิ การฝึกจิตให้มีคุณภาพ ให้ตั้งมั่น มีกำลัง มีสุขภาพจิตดี เหมือนเตรียมเครื่องมือให้พร้อมใช้งาน และสุดท้ายคือปัญญา การฝึกให้เกิดความเข้าใจในความจริง สามารถแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ คือดับทุกข์ได้ สามอย่างนี้เกื้อหนุนกันเป็นวงจรเลยครับ
เหมือนศีลเป็นหาน สมาธิทำให้จิตพร้อม ปัญญาก็เกิดได้ง่ายขึ้น
ประมาณนั้นครับ และพอปัญญารู้ถูกศีลมันก็ยิ่งมั่นคง สมาธิก็ดีขึ้น มันหมุนหนุนกันไป
แล้วภาคปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมของไตรสิกขาล่ะคะ
ก็คืออริยมรรคมีองค์ 8 ครับ อันนี้เป็นเหมือนหลักสูตรเลย แบ่งเป็น 3 หมวดคือ หมวดปัญญา มีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเป็นตัวนำทาง กับสัมมาสังกัปปะ ความคิดชอบ หมวดศีลก็สัมมาวาจาพูดชอบ สัมมากัมมันตะทำชอบ สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ และหมวดสมาธิก็สัมมาวายามะพยายามชอบ สัมมาสติระลึกชอบ และสัมมาสมาธิตั้งใจมั่นชอบ
เหมือนเป็นแผนที่เดินทางเลยนะคะ
ใช่ครับ อาจจะมองคล้ายๆ กรอบ CBT Cognitive Behavioral Therapy ในยุคปัจจุบันก็ได้นะ คือเริ่มจากการปรับความเห็นปัญญา แล้วนำไปสู่การปรับการกระทำศีล โดยมีพลังจากการฝึกจิตสมาธิเป็นตัวหนุน
แล้วกลไกที่พุทธใช้อธิบายว่า ความทุกข์มันเกิดดับยังไงอะคะ
คือหลักปฏิจจสมุปบาทครับ กฎการอาศัยกันเกิดขึ้น คือทุกอย่างมันเชื่อมโยงเป็นเหตุเป็นผลต่อกันไปเป็นวงจร เช่น ทุกข์มันเกิดจากตัณหาความอยาก ตัณหาก็มาจากเวทนาความรู้สึก เวทนาก็มาจากผัสสะ การกระทบทางตาหู จมูกลิ้นกายใจ ไล่ย้อนไปจนถึงต้นตอคืออวิชชา ความไม่รู้
แต่ก็ตัดวงจรได้
ตัดได้ครับ ไม่ใช่วงจรปิดตาย จุดสำคัญคือสติกับปัญญา สามารถเข้าไปแทรกแซงได้ โดยเฉพาะตรงช่องว่างระหว่างเวทนา ความรู้สึก กับตัณหา ความอยาก ถ้าเรามีสติรู้ทันความรู้สึก ไม่ปล่อยให้มันปรุงแต่งไปเป็นความอยาก วงจรทุกข์มันก็ขาดได้
เครื่องมือสำคัญที่ใช้พัฒนาปัญญาล่ะคะ นอกเหนือจากสติแล้ว
ก็มีโยนิโสมนสิการครับ คือการคิดเป็น คิดถูกวิธี คิดสืบสาวไปหาเหตุปัจจัยจริง ๆ ไม่ใช่คิดฟุ้งซ่านไปเรื่อย กับอีกอันคือภาวนา การฝึกโดยตรงเลย มีทั้งสมถภาวนา คือฝึกสมาธิให้จิตสงบตั้งมั่น กับวิปัสสนาภาวนา คือฝึกปัญญาให้เห็นความจริงตามไตรลักษณ์
อันนี้คือที่เรียกว่า deep learning แบบพุทธ
ใช่ครับ เป็น Deep Learning ที่ลงลึกไปถึงการเปลี่ยนแปลงทัศนคติ เปลี่ยนแปลงจิตสำนึก ไม่ใช่แค่ Deep Learning แบบ AI ที่เป็นเรื่องโครงข่ายประสาทเทียม
แล้วบทบาทครูในพุทธศาสนาที่เรียกว่ากัลยาณมิตร ต่างจากผู้อำนวยความสะดวกยังไงคะ
โอ้ ต่างกันเยอะครับกัลยาณมิตรนี่ลึกซึ้งกว่ามาก ไม่ใช่แค่จัดกระบวนการเรียนรู้ แต่เป็นเหมือนเพื่อนแท้ทางปัญญา เป็นแบบอย่างที่ดีงาม คอยชี้แนะแนวทาง ตักเตือนด้วยความเมตตา ถือเป็นปัจจัยภายนอกที่สำคัญที่สุดเลยครับ ในการพัฒนาตามแนวพุทธ
พอเห็นภาพรวมทั้งสองฝั่งแล้ว จุดต่างสำคัญที่สุดคือเรื่องเป้าหมายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป้าหมายหลักเลย ตะวันตกส่วนใหญ่จะเน้นพัฒนาความสามารถ competence เพื่อให้อยู่ในโลกนี้ได้เก่ง มีประสิทธิภาพ ส่วนพุทธธรรม เป้าหมายสูงสุดคือความหลุดพ้น liberation จากวงจรทุกข์ แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธประโยชน์ทางโลกนะครับ คือทำให้ชีวิตในปัจจุบันดีขึ้นด้วย เป็นประโยชน์ทั้งชาตินี้ชาติหน้า และประโยชน์สูงสุดคือนิพพาน
แล้วมุมมองต่อผู้เรียน
ตะวันตกก็มีพัฒนาการจากมองว่าเป็นผู้รับเฉยๆ มาเป็นผู้ประมวลผล จนถึงผู้สร้างความรู้ แต่พุทธจะมองว่า ลึกลงไป ทุกคนมีศักยภาพที่จะรู้แจ้งอยู่แล้ว คือพุทธภาวะ แต่เหมือนมีกิเลส มีความไม่รู้มาบดบัง เลยต้องฝึกฝนต้องขัดเกลาเอาสิ่งบดบังออกไป
มีตัวอย่างที่เขาพยายามเอาสองแนวทางนี้มาใช้ร่วมกันจริง ๆ บ้างไหมคะ
มีครับ ที่เห็นชัดๆ ก็โรงเรียนวิถีพุทธในบ้านเรานี่แหละครับ ที่พยายามนำหลักไตรสิกขามาบูรณาการในโรงเรียนปกติ เช่น มีกิจกรรมกินอยู่ดูฟังเป็น คือฝึกสติในชีวิตประจำวัน มีการบริหารจิตเจริญปัญญาก่อนเข้าเรียน สร้างสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ด้านใน
ผลเป็นยังไงบ้างคะ
จากงานวิจัยหลายชิ้นก็พบผลดีนะครับ เช่น เด็กมีวินัยดีขึ้น มีความรับผิดชอบมากขึ้น บรรยากาศในโรงเรียนสงบขึ้น
แต่ก็น่าจะมีความท้าทายอยู่เหมือนกัน
แน่นอนครับ เรื่องใหญ่สุดเลยคือการวัดผลคุณธรรม สติปัญญา พวกนี้มันวัดออกมาเป็นคะแนนเป็นตัวเลขแบบระบบปัจจุบันได้ยากมาก ก็อาจจะเสี่ยงทำให้การปฏิบัติมันกลายเป็นแค่รูปแบบทำตามๆกันไป ผิวเผินไม่เข้าใจแก่นแท้จริง
ความเข้าใจของครูผู้สอนก็สำคัญมาก
ๆ ใช่ครับ ครูต้องเข้าใจจริง ๆ และต้องมีความสมดุลด้วย ระหว่างเป้าหมายทางโลกที่ระบบการศึกษาเรียกร้อง กับเป้าหมายทางธรรมเพื่อการพัฒนาด้านใน
ค่ะ สรุปแล้วจากการเจาะลึกของเราวันนี้ ดูเหมือนว่าศาสตร์ตะวันตกจะให้เครื่องมือ หรือความเข้าใจว่าเราเรียนรู้ได้อย่างไร how
ครับ
ส่วนพุทธธรรมจะให้เหมือนแผนที่กับเข็มทิศ ที่บอกว่าเราควรเรียนรู้ไปเพื่ออะไร เป้าหมายสูงสุดคืออะไร why and where to
ครับ การบูรณาการที่ดีจริง ๆ อาจจะไม่ใช่แค่เอาหลักสูตรมาผสมผสมกัน แต่คือการใช้หลักพุทธธรรมเนี่ยพัฒนาตัวคน พัฒนาผู้เรียน ให้เป็นคนที่มีคุณภาพ มีปัญญา และคนที่มีคุณภาพแบบนี้ ก็จะสามารถไปเรียนรู้ศาสตร์สมัยใหม่ต่างๆ ได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์ และมีโลกทัศน์ที่มันรอบด้าน ไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง โดยมีกัลยาณมิตรคือครูหรือเพื่อนที่ดี คอยช่วยชี้แนะแนวทาง
เป็นข้อสรุปที่น่าสนใจมากค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองไปคิดต่อนะคะว่า นอกจากเรื่องการเปลี่ยนแปลงในระบบการศึกษาแล้วเนี่ย มีการฝึกฝนด้านในอะไรบ้าง ที่เราแต่ละคนพอจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย เพื่อให้การเรียนรู้ของเรามีทั้งประสิทธิภาพ แล้วก็มีความหมายที่ลึกซึ้งมากขึ้น